นะครับให้สำหรับ Pee Saderd เพื่อที่จะนำผ้าพระกฐินนั้นมาทอดที่เมืองนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับ หลวงปู่วัดวอแวกนะครับวัดพุทธารามขอเสียงปรบมือให้หลวงปู่แล้วก็ทีมงานทางวัดทางนู้นทางวอแวกนะครับ วัดวอแวก ต้องขอบคุณมากๆที่ดูแลผมมาเป็นระยะเวลาหลายหลายปีเป็น10 ปีก็ว่าได้ทุกครั้งที่เดินทางมาก็จะได้ความกรุณาจากท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านพระมหาจำเริญวัดพุทธวิหารนะครับ ทางนี้ของเรา แล้วก็ขอบคุณสำหรับสถานทูตเอกอัครราชทูตไทยนะครับณกรุงเฮกนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เนเธอร์แลนด์ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ ที่ขาดไม่ได้หลายๆท่านที่มีพระคุณมากๆสำหรับผมที่ เลี้ยงข้าวผมทุกๆครั้งที่ผมเดินทางมาที่นี่นะขอบคุณสำหรับป้าปัญญาครับขอเสียงปรบมือให้ป้าปัญญาด้วย ศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยที่อยู่ที่นี่มาที่ไรก็อบอุ่นทุกทีขอบคุณสำหรับแม่จูดี้ ขอบคุณพี่นิดและโคราชนะครับขอบคุณสำหรับป้าเองที่ดูแล ที่หลับที่นอนสำหรับนักดนตรีทุกคนแดนเซอร์ทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคุณนุชนะฮะขอบคุณสำหรับพี่เขียดขอบคุณสำหรับคุณ Wasin Boonma คนนี้ก็เป็นพี่ที่ปรึกษาที่ทำให้พวกเราได้ดำเนินการอะไรต่างๆได้ขอบคุณมากๆนะครับคุณ Wasin Boonma แล้วก็ อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามครับขอบคุณมากๆครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เยอะเลย <laughs> แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ China Airlines นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์เรา ในการเดินทางส่วนหนึ่งนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ที่ขาดไม่ได้เลยที่สำคัญมากๆน้องแพนเค้ก ผม Pee Saderd ต้องขอบคุณสำหรับสยามดารา วันนี้คุณมักจากสยามดาราเดินทางมาเองด้วยกับเราเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ที่เดินทางมาเพื่อทำข่าวนะคะ แล้วก็เป็นการบอกบุญกันต่อเนื่องไปนะคะ
สำคัญวันนี้
ใครที่อยากจะทำบุญด้วยกัน
ใช่ครับ
ก็จะได้เชิญชวนมาทางนี้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเพื่อนคู่คิดเป็นพี่ชายที่น่ารัก
ค่ะ
มากๆของเรานะครับจากข่าวสดครับคุณสมรักข่าวสดยืนอยู่ตรงนี้ เป็นตากล้องไหมพี่
พี่สมรักยกมือขึ้นหน่อยแล้ว อยู่